ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยน อุปกรณ์2ตัวนี้ แต่เราจะมาเช็คเบื้องต้นก่อนครับว่า จะมีตัวไหนเสียอีก อันดับแรกเราก็ต้องมาทำการตรวจเช็คช็อตนะท่านผู้ชม ตั้งค่าไปที่ว่านยัดเสียง เขียนได้ว่าฝั่ง output นะครับท่านผู้ชมหรือฝั่งขาออกเนี่ยจะมีอยู่2เส้น เราทำการวัด ช็อตครับว่า output นี้มีการช็อตไหม จับฝั่งใดก็ได้ท่านผู้ชม จะบวกจะลบก็ได้ แล้วก็หยุดโอเคครับฝั่ง output นี้ไม่ช็อต ทีนี้เราก็จะมาวัดฝั่ง input หรือฝั่งไฟ AC เข้า ตัวนี้ จากปลั๊กเสียบท่านผู้ชมนะจะมี2ตัวเนี้ย เราวัดก่อนเลย จิ้มไปครับ ไม่มีเสียง ที่ไม่มีเสียงเพราะว่า ฝั่งนี้ท่านผู้ชมฝั่งขวามือเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิวอยู่ เราต้องการวัดจากฝั่งขวานะท่านผู้ชม ผ่านฟิวฟิวขาดแล้วตัวเนี้ย แต่จะเห็นได้ว่าตามลายทองแดงท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามา ก็จะมาผ่าน line filter นี่คือ line filter ครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นฝั่ง L แล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง N สมมตินะครับท่านผู้ชม ฝั่ง N เนี้ยไล่ตามวงจรมาก็จะมาเข้าขาหนึ่งของไดโอด bridge ดัง ส่วนฝั่ง L เนี้ย ผ่าน line filter มา จาก AC นะครับผ่านฟิวส์ฟิวส์ก็มาเข้า line filter จาก line filter ก็จะต้องมาเข้าที่ขาไดโอด bridge อีกฝั่งหนึ่ง สองฝั่งนะท่านผู้ชมเราวัดฝั่ง input ก่อน ไม่ช็อต หลังจากแปลงเป็น regulate หรือว่าแปลงไฟเป็นไฟ DC แล้วก็จะมีผ่าน C ตัวหนึ่ง เราต้องวัดคอมเลยครับ เห็นไหมครับไม่ช็อต จะเห็นได้ว่าเราวัดเบื้องต้นแล้ว ฝั่ง output ไม่ช็อต input เข้ามาก็ไม่ช็อต ทีนี้เราก็จะมาวัดดูที่ขาตำแหน่ง MOSFET ท่านผู้ชมเนี่ย ในวงจรนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียว จะมีทั้งหมด3ขา1 2 3นับจากซ้ายไปขวานับ1 2 3เราต้องการวัดเลย ว่ามีขาใดขาหนึ่งช็อตไหม1 2ไม่ช็อต1 3ไม่ช็อต2 3ไม่ช็อต สลับสาย จริงๆแล้วถ้าหากว่ามันช็อตเนี้ยจะสลับสายหรือไม่สลับสายมันก็จะดังนะท่านผู้ชม โอเคครับ ตัวนี้ก็ MOSFET เบื้องต้นก็คือไม่ช็อตแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์2ตัวนี้อาจจะลืมว่าท่านผู้ชมเผื่อเป็น MOSFET อาจจะมีไฟค้างขาได้แล้วก็ช็อต3ขาออกซะเพื่อจะไม่ให้มันเกิดการอุบัติเหตุขึ้นมาหรือว่าผิดพลาดขึ้นมา โอเคครับทีนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยน C 2ตัวเนี้ย ฝั่งนี้เป็น C output ฝั่งนี้ C input C 400 โวลต์ อันนี้เป็น C ฝั่ง DC ตัวนี้ฝั่ง 12 โวลต์แต่ค่าตัวนี้ต้องสูงกว่า 12 โวลต์ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ค่าจะอยู่ที่ 1,000 ไมโคร 16 โวลต์ท่านผู้ชม เวลาใส่ก็อย่าลืมนะครับ ฝั่งที่เป็น ขีดๆนี้ก็จะเป็นฝั่งลบ เวลาใส่อย่าลืมใส่ถูกขั้ว ตัวนี้ค่าจะอยู่ที่ 22 ไมโคร 400 โวลต์ครับ ไมโครนี้จะมากกว่านิดหน่อยได้ท่านผู้ชม แต่ว่าโวลต์นี้ต้องไม่ต่ำกว่า 400 โวลต์ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วทั้งหมด 3 ตัวท่านผู้ชม ก็จะมีตัวฟิวส์1ตัว ฟิวส์ตัวนี้ก็จะเป็น 2 แอมป์ของเดิมนะท่านผู้ชม แล้วก็ C 300 ตัวนี้ก็เป็น C output 1,000 ไมโคร 16 โวลต์ ผมก็จะใช้ไปเป็นค่า 1,000 ไมโคร 50 โวลต์แทนท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็ 400 โวลต์ จะอยู่ที่ 33 ไมโคร ซึ่งของเดิมนี้อยู่ที่ 22 ไมโครท่านเอง แต่ก็ใช้ได้ท่านผู้ชม ส่วนฟิวส์นี้ผมหาฟิวส์แบบหลอดของเดิมไม่ได้ ผมก็จะใช้แบบ หลอดแก้วท่านผู้ชม แล้วก็ต่อพ่วงเอา ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ ส่วนฝั่ง output เนี่ยก็คุณผู้ชมก็อาจจะเห็นสังเกตได้ว่าจะมี C ทั้งหมด2ตัวเดี๋ยวเรามาดูครับว่า C 2ตัวนี้มันแตกต่างกันอย่างไร ซึ่ง C ตัวแรกก็คือตัวนี้ท่านผู้ชมที่ว่า 1,000 ไมโคร 16 โวลต์ หลังจาก ผ่าน jumper นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ jumper ก็จะมี เป็นคอย หรือพูดง่ายๆเป็นเซรามิกครอบอยู่ตัวนี้ ผ่านมาก็จะเป็น C ตัวหนึ่งก็คือตัวที่2นี่เอง เพราะว่าตัวนี้คอยตัวนี้เขาทำหน้าที่เป็นดักความถี่ต่างๆที่ไม่พึงประสงค์นะท่านผู้ชม ถึงจะมี C ตัวนี้มาคอย ฟิลเตอร์อีกทีนึงเพื่อให้เรียบยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เป็น output ที่จะต่อออกไปใช้งานลักษณะการทำงานของ C ตัวที่2ก็คือลักษณะแค่นี้เองไม่มีอะไรมากมายท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นตัว เป็น jumper ก็จะเป็นเซรามิก ครอบอยู่เป็นคาร์บอนนะท่านผู้ชมเป็นคาร์บอน เพื่อที่จะกรองความถี่ออกแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวฟิลเตอร์อีกรอบนึง ตัวนี้ก็จะมีค่า 1,000 ไมโคร 16 โวลต์เช่นกัน เพื่อจะต่อไปใช้งาน แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำการป้อนไฟไปเลี้ยง อย่าลืมนะครับเราจะต้องมีตัว เรียกตัวป้องกันโหลดท่านผู้ชมหรือตัว safety load นั่นเองเพื่อไม่ให้ หากว่าตัวเนี้ย เราไม่รู้มาก่อนว่าตัวนี้จะยังเสียอยู่หรือเปล่าเราทำการเปลี่ยนไปก็จริงอะ แต่ว่า อุปกรณ์ต่างๆหรือว่าพวก ICPWM หรือว่าพวกสร้างความถี่ต่างๆเนี้ย จะทำงานถูกต้องหรือเปล่ายังไม่รู้ถ้าหากว่าทำงานผิดพลาดขึ้นมาหากว่าเราเสียบปลั๊กใช้งานเลย อุปกรณ์ตรงนี้ก็จะต้องเสียหายขึ้นมาอีกโดยเฉพาะ ฟิวส์ตัวที่เราเปลี่ยนใหม่ๆตัวเนี้ยก็จะระเบิดอย่างแน่นอนหากว่าวงจรนั้นช็อตอยู่ หรือถ้าหากว่าวงจรไม่ช็อตหรือว่าไม่ทำงานไม่ได้ ฟิวส์ก็อาจจะไม่เสียหาย แต่ทางที่ดีเราก็ต้องมีตัว safety load ต่อเพื่อจะทดลอง ดูว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันยังทำงานได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทดลองป้อนไฟลงไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะใช้สาย AC นี้บัดกรีเข้าไปเลย ตรงตำแหน่งสาย AC แล้วชมหรือว่าไฟเข้านี่เอง ส่วนหลอดไฟที่เราจะใช้คร่อม เราจะใช้วัตต์ไม่สูงท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้ ฝั่ง output เรายังไม่ได้ต่อไปใช้งาน ฝั่งนี้เราจะใช้วัตต์ต่ำๆเท่าที่เราจะหาได้ เดี๋ยวผมจะใช้ 25 วัตต์ท่านผู้ชม การลองเครื่องก่อน ลองนะครับท่านผู้ชมพอเราจะปล่อยกระแสเข้าแล้ว ผมจะเปิดไฟครับ ไม่เสียบปลั๊กเลย โอเคเสียบปลั๊กแล้ว โอเคครับ คุณผู้ชมสังเกตเห็นโหลดไหมหลอดไฟตัวนี้นะท่านผู้ชม โอเคครับ จะไม่เปิดนานนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า หากหลอดไฟนี้สว่างนั่นหมายความว่า ระบบไฟในนี้ยังใช้ไม่ได้ท่านผู้ชม อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตหรือว่าทำงานผิดพลาดอยู่ ดูใหม่นะครับดูสังเกตนี้ผมจะเปิดไม่นานนะท่านผู้ชม โอเคครับ เพียงเท่านี้เราก็รู้ว่า ตัวนี้ยังใช้งานไม่ได้ โอเคทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้ คราวนี้เราก็จะมาทำการเช็คอีกรอบท่านผู้ชม ฝั่งเอาพุตนะครับตัวนี้บวกลบ เงียบ ฝั่ง input AC ครับท่านผู้ชม เงียบ ทีนี้เราอยากรู้ว่าไฟ AC เนี่ยมาเข้าที่ไดโอดบิดไหม แล้วก็จิ้มเลยครับขาหนึ่ง ไดโอดบิดฝั่ง AC นะท่านผู้ชมเนี่ยฝั่งนี้ฝั่ง AC ฝั่งนี้ฝั่ง DC เราจำไว้ครับ นี่ไม่ใช่ นี่ใช่โอเคครับทีนี้เราก็ย้ายขามา อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็แตะครับ เส้นนี้ผ่านโชค เข้ามาที่ อีกขาหนึ่งของไดโอดบิด ส่วน AC ฝั่งหนึ่ง ผ่านโชคเข้ามาแล้วเข้าขาที่ไดโอดบิดฝั่งหนึ่งเท่ากับว่า2เส้นนี้ไม่ขาด วัดฝั่งนี้ไม่ช็อตนะท่านผู้ชมไว้ฝั่งหนึ่ง บวกลบ นี่ข้อลบนี่ข้อบวก จิ้มนี้ได้ครับท่านผู้ชมหรือจะจิ้มที่ตรงตำแหน่งไดโอดบิดก็ได้ สลับสายดู ไม่ช็อตท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้เราลองเครื่องแล้ว มันไม่ผ่าน น่าจะเกิดจากพวก วงจร PWM ท่านผู้ชมที่สั่งงานให้เกิดพัน และมาขับพวกได้ขับ MOSFET ตัวเนี้ย แต่จริงๆแล้ว เราวัดดูท่านผู้ชมนะเนี่ย MOSFET ก็ไม่ขาดไม่ช็อตท่านผู้ชมถ้าหากว่าช็อตนี้ แน่นอนครับหลอดไฟก็ต้องติดแน่นอนแต่ตอนนี้มันไม่ช็อต เราก็ต้องมาวัดดูตำแหน่งที่ไฟ DC 300 โวลต์เนี่ยว่าตรงนี้มันมีไฟ300ไหมหรือว่ามันหายไหม หรืออะไรสักอย่างท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเราจะมาเช็คตำแหน่งไดโอด bridge นี้ก่อน ว่าไดโอด bridge นี้ทำงานดีหรือยัง ตรงนี้ฝั่ง AC ท่านผู้ชมนะเราจะจับไปที่ ขั้วลบก่อนแล้วกัน ขั้วลบ จับขั้วลบของไดโอด bridge ท่านผู้ชมนะเนี่ย ฝั่งนี้ฝั่ง AC จะต้อง ปกติแล้วจะต้องไม่ เดี๋ยวผมให้ท่านดูที่หน้าจอด้วย เราจะวัดเหมือนไดโอดปกติท่านผู้ชมนะ เราจะวัดจากขาลบก็ได้ ลบ แล้วก็วัดฝั่ง AC ครับท่านผู้ชมจะต้องไม่ขึ้นนะครับ เพราะนี่เป็นไฟบวก สังเกตที่หน้าจอมิเตอร์นะท่านผู้ชม ไม่ขึ้น ขึ้นนิดนึงนะท่านผู้ชม แล้วฝั่งนี้ จะต้องขึ้นนะครับ จะต้องขึ้น แต่ขึ้น สังเกตดูว่าอีกฝั่งหนึ่งของ AC อ่ะมันจะขึ้นนิดนึง ฝั่งนี้ขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าทางนี้จะต้องมีขึ้น ต้องมีขึ้นนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย สังเกตดูมันขึ้นนิดนึง ไม่ว่าจะวัดยังไงก็ขึ้นนิดนึง ตัวนี้ น่าจะรั่ว ทีนี้เหลือฝั่งขั้วบวก นะครับวัดเลย นี่เป็นไฟลบนะครับท่านผู้ชม วัดฝั่ง AC จะต้องไม่ขึ้น ไม่ขึ้น แต่ตอนนี้ขึ้น เรียกได้ว่า 003 แทบจะเรียกว่าน่าจะช็อตท่านผู้ชมผมตั้งย่านวัดเสียงดีกว่า นี่ย่านวัดเสียงนะครับ เอาใหม่ วัดฝั่ง AC โดยใช้มิเตอร์สายสีแดง ถ้ามิเตอร์ตัวนี้จะเป็นไฟบวกนะท่านผู้ชม ไฟบวกวัด ไปที่ไดโอด bridge จะต้องขึ้นทั้งสองฝั่งนะท่านผู้ชม ฝั่ง AC ฝั่งหนึ่ง ไม่ขึ้นนะครับ นี่ ขึ้น ช็อตฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม สังเกตครับสาย AC ฝั่งนี้ช็อต แล้วตัวนี้ก็ จริงๆแล้วจะต้องขึ้นนะท่านผู้ชมแต่ว่าวัดแล้วมันไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูตัว โครงสร้างภายในดีกว่าเพราะวัดอย่างนี้ดูแล้ว คุณผู้ชมและเพื่อนอาจจะงงได้ ลักษณะภายในไดโอด bridge นะท่านผู้ชมก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยเป็นไดโอดทั้งหมด4ตัวอยู่ภายใน หากเราทำการวัด AC นะครับ โดยใช้ AC จากฝั่งเนี้ย สีแดงนะครับจากฝั่งนี้เป็นไฟบวก และสีดำจับที่ขั้วบวกนะครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ย เราวัดจุดนี้ ไฟบวกก็จะวิ่งผ่านได้ ตัวเนี้ยจะต้องขึ้นความต้านทานหรือว่าขึ้นค่านั่นเองพูดง่ายจะต้องขึ้น ฝั่งนี้วัดขึ้นฝั่งนี้วัดขึ้นสลับสายท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะต้องไม่ขึ้นและตรงนี้จะต้องไม่ขึ้นด้วยกัน ทีนี้หากเราจะวัดที่ขั้วลบ สายไฟสีดำนะท่านผู้ชม จับที่ขั้วลบ แล้วเราทำการควบไฟสีแดงเนี่ย วัดที่ไฟ AC นะท่านผู้ชม บนล่าง ถ้าอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีขึ้น อย่างนี้ก็ต้องมีขึ้นแต่ถ้าหากเราสลับสาย สายสีแดงมาจับที่ขั้ว ลบของ C นะท่านผู้ชม วัดอย่างเงี้ยจะต้องขึ้น วัดอย่างนี้ก็ต้องขึ้น ถึงจะเป็นไดโอดบิดที่ พร้อมใช้งานท่านผู้ชม อันนี้ขั้วบวกท่านผู้ชมนี่ขั้วลบ โอเค คุณผู้ชมดูสังเกตดูนะหลอดไฟนะครับเมื่อกี้ เราได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเราจะลองเครื่องอีกรอบนึง โอเคครับ หลอดไฟไม่สว่างละ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีโหลดท่านผู้ชม หลอดตัวนี้มันวัตต์ต่ำไปนิดนึงมัน25 วัตต์เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น60วัตต์แล้วกัน เพื่อที่จะต่อโหลดดูภายนอกว่ามันใช้งานได้ไหม โอเคครับ ผมจะใช้หลอดไฟ12โวลต์แล้วกัน แต่ก่อนอื่นเราขอวัดไฟครับว่า ไฟ12โวลต์มีมาไหม12.4 โวลต์นะท่านผู้ชม ไฟออกมาแล้ว อย่าช็อตนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็ใช้การได้แล้ว คุณผู้ชมและเพื่อนๆก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเจอลักษณะอาการดังกล่าวก็ลองมาแกะมาสัมผัสดูบางครั้งมันอาจจะเสียไม่เยอะอย่างที่เราคิดก็ได้ท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ ช่วยกันประหยัดอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะเอา ตัวที่เราซ่อมเนี่ยไปใช้งานอย่างอื่นได้อีกก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกท่านที่รับชมนะครับผมจะเจอคลิปหน้าคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ